สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูวินะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วย แม่ของฉันค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องพระราชกรณียกิจค่ะ เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่าพระราชกรณียกิจคืออะไร
อยากรู้ค่ะ
ถ้าเด็กๆ อยากรู้นะคะ ไปเรียนรู้พร้อมๆ กับคุณครูเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ เพื่อทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรนะคะ และยังจัดตั้ง ศิลปาชีพต่างๆ เพื่อให้ราษฎรได้ใช้เวลาว่างจากการทำไร่ทำนา มาทำงานศิลปหัตถกรรมค่ะ และพระองค์นะคะยังจัดตั้งหน่วยแพทย์พระราชทาน เพื่อไปรักษาให้กับราษฎรในถิ่นทุรกันดารค่ะพร้อมทั้งพระราชทานสิ่งของต่างๆ ให้กับผู้ที่ประสบภัยทางธรรมชาติอีกด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ชมพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงไปแล้วค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าพระราชกรณียกิจมีอะไรบ้าง งั้นเราไปทบทวนพร้อมๆกันเลยนะคะ 1ค่ะ ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรในทุกภาคของประเทศไทยค่ะ 2ค่ะ ได้จัดตั้งโครงการศิลปาชีพต่างๆนะคะ 3ค่ะ เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ยว่า 3 คืออะไร ถูกต้องแล้วค่ะ 3 นะคะคือจัดตั้งหน่วยแพทย์พระราชทานค่ะ และสุดท้ายนะคะ 4 ค่ะ ได้ทรงพระราชทานสิ่งของให้กับ ราษฎรที่ประสบภัยทางธรรมชาติค่ะ และวันนี้นะคะคุณครูมีเก็บความรู้เกี่ยวกับคำราชาศัพท์มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ
คำราชาศัพท์ พระราชกรณียกิจ หมายถึง งานของพระเจ้าแผ่นดิน พระราชทาน หมายถึง ให้ ทอดพระเนตร หมายถึง ดู ราษฎร หมายถึง พลเมืองของประเทศ ประชาชน และสุดท้าย เสด็จ หมายถึง ไป
สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ และคำราชาศัพท์กันไปแล้วนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูมิ้นก็จะขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ครูน้ำตาลค่ะ สวัสดีค่ะครูแอมค่ะ สวัสดีค่ะครูแพรวค่ะ สวัสดีค่ะครูไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะครูมิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะครูแอมค่ะ สวัสดีค่ะครูกิฟต์ค่ะ